วันนี้จะแปลง แกงเขียวหวานนะครับใส่ไข่ตัวนะครับวันนี้นะครับ อ่า เอฟ ซี อันคุณสายรุ้งกำลังทอดไข่อยู่นะครับตอนนี้ ดูอย่างยาวๆนะครับวันนี้นะครับ แกงเขียวหวานสูตรในหมูเนอวันนี้นะครับ ลุงอุ๋ยได้เข้าครัวเองครับให้คุณสายรุ้งเข้าเนาะ อ่ะติดตามกันยาวๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับวันนี้ลุงอุ๋ยปามาบุกครัวคุณสายลุงครับลุงอุ๋ยไปได้ทำเองครับวันนี้นะครับเดี๋ยวอย่าให้ลุงคุณสายลุงทำให้กินนะครับวันนี้จะเป็นเมนูอย่างเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ
หัวกะทิ
ก็
หางกะทิ
ก็จะเป็นไก่นะครับ เอฟ ซี แกงเขียวหวานไก่ครับแกงเขียวหวานไก่สูตรคุณสายลุงจะใส่อัน ไข่นะครับไข่นกกระทาทอดนะครับไก่มีส่วนอย่างอื่นครับก็มี อันนี้หางกะทิเนาะหางกะทิอันนี้จะเป็นหัวกะทิครับ หัวกะทิ ส่วนพวกนี้ก็เป็น ไม่ได้ตำเองเนาะอันนี้จะเป็นนั้นพริกแกงซื้อมาจากกาดนะครับมีพริกแกงนะครับอันนี้จะเป็นอ่า ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลาอันนี้ขาดไม่ได้ครับน้ำตาลปี๊บครับ เอฟ ซี ต้องมีนะครับ นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็มีบะเขือ อ่าสีสันก็มีพริกแดงพริกเขียวอันนี้เป็นโหระพาครับ วันนี้ลุงอุ๋ยจะกินครับ ขนมเส้นครับ ขนมเส้นเนาะมาว่าแล้วเขาก็มาดูฝีมือคุณสายลุงเลยครับ คุณสายลุงก็ทำกับเตาถ่านนะครับวันนี้นะครับทำเตาถ่านเหมือนเดิมครับเอาแล้วครับ ตั้งกระทะแล้วครับตั้งกระทะ ตั้งกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นหัวกะทินะครับ อ่าคุณสายลุงจะเอาหัวกะทิใส่ไปก่อนนะครับ ใส่หัวกะทิเนาะ เคี่ยวน้ำหัวกะทิก่อนนะครับให้มันแตกมันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้กะทินะครับเริ่มเดือดเริ่มแตกมันนะครับ อ่าเริ่มเดือดเริ่มแตกมันผมสักกำนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวรอให้มันแบบ อ่าเดือดทั่วถึงเนาะ เอฟ ซี ครับ เอาละครับช่วงนี้นะฮะคุณใส่ลุงไก่ใส่พริกแกงนะครับ พริกแกงเผ็ดเนาะ เออไม่ใช่แกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวาน ทำกับเตาถ่านกับใจเย็นๆครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวร้อน พริกแกงหอมผมสักกำก่อนนะครับ เอาละครับเริ่มหอมแล้วนะครับ คือที่เรียนคุณใส่ลุงแบบใส่ยันพริกแกงเยอะเพราะว่าเด็กๆกินตัวนะครับ เราอ่อนจะกินตัวอ่ะ อันนี้ก็ตามด้วย ไก่ครับ เอฟ ซี ไก่ ใส่ไก่เข้าไป คนหรือมนุษย์นั่นเองนะครับ คนละหาวละไว้นี่สักกำนะครับ รอให้ เครื่องแกงกับไก่ให้มันเข้ากันครับแล้วก็อย่าตามด้วยหางกะทินะครับ อ่าครับผม ดูไปเลยครับ เอฟ ซี ครับใจเย็นๆ ทำกับเตาถ่านมันต้องใจเย็นๆครับ เอฟ ซี ครับ ถ่านกำลังขึ้นครับ แกงก็ หมอๆครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> เอาละครับ คุณสายรุ้งจะใส่หางกะทินะครับ ใส่หางกะทิเข้าไป เข้มข้นครับวันนี้นะครับเข้มข้นมากนะครับ ข้อไก่ หนักขนาดครับ เอฟ ซี นี่ครับ อ่ะละไว้นี้ครับให้มันเดือดครับ เอฟ ซี ครับให้มันเดือดให้มันให้มันสุกเนาะเดี๋ยวเขาค่อยใส่ผักครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับสิ่งที่เรารอคอยหรือลอยคอนะครับ น้ำมันเดือดแล้วครับหอมครับ เอฟ ซี หอมอยู่พริกแกงหอมอยู่ครับอ่ะต่อไปคุณสายรุ้งจะ จะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ น้ำปลา อันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บนะครับขอดูหน่อยนะครับขอดูน้ำตาลปี๊บหน่อยเออนี่ครับเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บไป
ผงปรุงรส
อ่าผงปรุงรสครับ อ่า ใส่นักกระลำนะวันนี้จะมาใส่แนวนัวนะครับคุณสายรุ้งจะมาใส่แนวนัวนะครับ เดี๋ยวรอน้ำตาลมันละลายครับ สีครับ เอาละ อู้หอมอยู่ครับสีครับ หอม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  เอาละครับ เอฟ ซี ครับปรุงรสเรียบร้อยนะครับ จะเป็นอันนี้จะเป็น มะเขือครับอ่าใส่มะเขือไป มะเขือ กินขนมเส้นนี่ลำอยู่ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะ อ่า เนื้อไก่ ขอดูเนื้อไก่หน่อยนะครับ เนื้อไก่ เอาละครับ เดี๋ยวรออันให้บะเขือใกล้สุกกำๆนะครับ
ใส่ลูกกระทาก่อนเลย
เอาละครับ เดือดตะลุ่นตะลุ่นโมโหไข่กับโมโหครับ เอาละครับพริกเขียวพริกแดงลงไปแล้วครับ เอฟ ซี เขียวพริกแดงลงไป สีสันนะครับ มนุษย์หน่อย นาน สีสันน่ากินครับ เอาละครับ เอฟ ซี หอมๆครับ ดูน้ำหน้าเริ่มขึ้นนะครับอ่า ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายครับ ไข่ครับไข่ ไข่นกกระทาทอดนะครับ ใส่ลงไปตัวครับอู้สีสันน่ากินครับ เอฟ ซี ครับ สีสันน่ากินขนาดเลยครับ เหมาะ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 สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับตรงนี้นะครับบัตรสุดท้ายอย่างแล้วครับ คุณสายลุงกระจัก
สุดอะ
มะเขือสุกยังใกล้จะสุกแล้ว เอาละครับโอ้น่ากินครับน่ากิน เอฟ ซี
สุด
อืมวันนี้มากินด้วยกันครับกินข้าวตอน กินขนมเส้นครับ กินขนมเส้นในวันนี้นะ โอ้เดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วครับ เอฟ ซี ครับไข่เฮาก็เหมาะอะไรอย่างก็เหมาะเดี๋ยวขอจิ้มกันกันนะ เดี๋ยวเหมาะครับ เอฟ ซี จะได้ครับจะได้จะได้ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ใบโหระพาครับ เอฟ ซี อ่าใส่ใบโหระพาไปก็เป็นอันสิ้นสุดขบวนการของ ของเราวันนี้หอมนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เอฟ ซี มาเดี๋ยวให้ตักใส่ถ้วยกินกันครับ เอฟ ซี มาตักใส่จานครับ อ่า ไปตำลำเทลุงอีกครับ เอฟ ซี ครับ มาครับ เอฟ ซี กินที่ลุงอีกครับโอ้เหมาะๆครับ อืมเขาถ่ายอยู่ครับพริกแกงเจ้านี้กระเด็ดอยู่ เครื่องปรุงนะครับใส่ไปเลยครับมีอย่าง ไม่ต้องกักครับ เอฟ ซี ผมจะลดรสดี ที่สำคัญเนี่ย ไข่นกกระทาครับ อืมเหมาะอยู่ อ่าหอม อ่า อ่า โอ้ มาครับมาครับ ส่วน เอฟ ซี ที่ขอ ซ่าซ่าผักกาดมาครับ อันลุงอุ๋ยไปซอกผักกาดน้อยมันเมียครับช่วงนี้มัน เดี๋ยวความเกิดถ้ามีผักกาดน้อยลุงอุ๋ยเจอผักกาดน้อยลุงอุ๋ยจะ ซ่าให้พอครับเจ๊ตุ้ยนะครับเจ๊ตุ้ยจอมซ่าขอมาครับ มันเหมือนกลิ่นของเหมาะอยู่ครับ สิ เหมาะครับ อือหือ มีถ้วยที่สองแน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ เขาท่าอยู่ครับเขาท่าอยู่ โอ้ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูครับ เอฟ ซี ครับที่ยัง อุ้ยนำเสนอนะครับ แกงเขียวหวานไก่ ใส่ไข่นกกระทานั่นละเหมาะครับเหมาะเหมาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าคลิปหน้าหนุ่ยจะทำอย่างนอกสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงอุ๋ยนะครับนี่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลำแตะแตะ